ครับสวัสดีครับผมช่างชิดขอนแก่นครับ วันนี้ก็มาติดเทอร์โบอยู่พะยืนครับผม เป็น 5018 ครับ ตัวนี้เป็นท่อข้างครับผมสำหรับ คนที่ รับจ้างอาจจะมีงานมุดงาน เข้าป่าอย่างนี้ครับมันจะกระเถิบเข้ามาได้อีกครับเป็น 5018 ครับ เทอร์โบเป็นตัวติด boost เร็วครับ ปั่นนาได้ครับแต่ว่าต้องคลาย wastegate ครับปั่นได้ ปั่นทั้งวันก็ปั่นได้ครับคลาย wastegate ออกมาครับผมไม่มีร้อนแน่นอนครับผม คลาย wastegate ออกมาครับเวลาเราต้องการ จะไถแบบรอบนิ่มๆเบาๆก็ตั้ง wastegate คืนกลับไปครับสังเกตง่ายๆถ้าเวลา ต้องการแบบจะติด boost เร็วๆใช้งานแบบรอบเบาๆต่ำๆไถ2 high 3 high ก็คือตั้ง wastegate เข้าไปขามันเกลียวมันจะสั้นเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นโบติด boost เร็วครับผมงานสแตนเลสหนาครับใช้กันทนๆครับมีประกันหลังการขายครับแตกหักเคลมฟรีครับ รอยเชื่อมเนียนๆครับผมรอยเชื่อมเนียนๆเลย รอยเชื่อมเนียนๆครับผมแตกหักเปลี่ยนฟรีครับ โบเป็นตัวติด boost เร็วครับผม มี wastegate คุมนะครับของเรามี wastegate คุมครับไม่ได้ล็อกตายนะ มี wastegate คุมครับ สายน้ำมันไหลกลับลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นตัวหน้าแปลน ออกข้างนะครับของเราทำเจ้าเดียวในไทยครับ ครับผม หน้าแปลนออกข้างครับ มีจำหน่ายนะครับสำหรับใครต้องการมีจำหน่ายครับหน้าแปลนออกข้างครับผม ยื่นขอสิทธิบัตรเรียบร้อยครับ ครับผม ท่ออากาศของเราเป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ ท่ออากาศของเราเป็น2 นิ้วครึ่งครับไม่ได้ใช้ท่อเล็กนะ อากาศจะไหลได้ลื่นกว่าครับ2 นิ้วครึ่งครับผม เป็นท่ออากาศใหญ่2 นิ้วครึ่งหนามิล5ครับหนาๆเลยครับผมรอยเชื่อมเนียนๆครับสวยๆเนียนๆเลยครับไม่มีเกยกันแน่นอนแต่ละรอยเชื่อมไม่มีเกยกันครับเสมอกันทุกจุดครับท่อหายใจต่อเข้าระบบนะครับในรถบางคันอาจจะเห็นคราบน้ำมัน ซึมน้ำมันเยิ้มตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจครับมาจากสายท่อหายใจครับแค่รัดเข้าไปให้แน่น หรือว่าถอดออกมาทากาวนิดๆหน่อยๆครับรัดเข้าไปก็หายแล้วคันนี้ปรับจูนน้ำมันเพิ่มไปรอบครึ่งครับผมรถติดโบต้องจูนน้ำมันนะครับ ท่ออากาศ2 นิ้วครึ่งท่อไอเสียมากับชุดก็คือเป็น2 นิ้วครึ่งครับปลายโฉบเฉี่ยวครับ ปลายโฉบเฉี่ยวครับผมแข็งแรงแน่นอนไม่เขย่าไม่ สตาร์ทเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย ตัวนี้ผมคลายเสียไว้พอดีคลาย wastegate ไว้เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปปั่นครับกำลังจะออกไปปั่นพอดี ฟังเสียงกันหน่อยครับ เสียงฟู่ยาวๆครับแต่ว่าอันนี้เราคลายลงแล้วมันจะดังรอบสูงขึ้นมาแล้วก็ดังเบาขึ้นมาอีกนิดนึงครับแต่ว่าเวลาใช้งานดังลั่นแน่นอนครับเร่งตัวเปล่ากับเวลาใช้งานจะไม่เหมือนกันครับผม เร่งตัวเปล่าบูทจะขึ้นช้ากว่า เวลาใช้งานเพราะว่ารถลอยครับเร่งลอยไม่มีโหลดไม่มีภาระอะไรเครื่องจะไม่ได้ดาวลงมาครับ ครับผม คันเร่งติดมือแน่นอนครับเดี๋ยว เสร็จสรรพเรียบร้อยครับตอนนี้โอเคครับ ครับพื้นที่มันไม่มีให้ลองมากนะครับเพราะว่ามันมีน้ำมันโล่มครับตรงนี้ เขาก็เลยลองตรงนี้ให้ดูครับลูกค้าเลยได้ลองตรงนี้ครับ ครับ งานในนี้เป็นงานธรรมดาทั่วไปครับ รถเดิมๆมันก็แรงอยู่แล้วครับแต่ว่าเราเพิ่มเข้าไป ให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ เราเพิ่มเข้าไปให้รถมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมครับ เดิมๆรถมันก็แรงทุกค่ายทุกรุ่นนะครับ แค่เราอยากจะเสริมเขาเข้าไปให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม ครับ ทุกค่ายทุกตัวมันแรงหมดแหละครับพูดถึงเรื่องรถเรื่องกำลัง แต่เราแค่อยากเสริมเข้าไป ให้ได้ประโยชน์ใช้งานแน่นอนครับมีพังมีเสียหายเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่า งานเทอร์โบ เราใส่เสริมเขาเข้าไปครับ มันอาจจะมี อะไรที่ว่าอาจจะมีความร้อนมีอะไรขึ้นมา บ้างในบางคันในช่วงแรกๆเราอาจจะปรับต้องจูนครับ ทุกคันครับไม่ใช่ว่ามันจะลงตัวไปซะหมดทุกอย่างครับ แต่มันปรับได้มันทำได้ครับแก้ไขได้เรื่อง เด็กๆครับเรื่องไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายอะไรครับ มีปัญหาแค่โทรหาช่างครับ โทรหาผมครับ มีปัญหาขอแค่ให้โทรบอกครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ จะให้มันลงตัวซะทุกอย่างทุกรุ่นทุกยี่ห้อมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไง เกียร์ไหนกัน
ได้ครับรอบได้รอบต่ำลงมาอีกครับได้อยู่ประมาณ 1,600 1,700เมื่อกี้ใส่มันอีกเกียร์สอง
งานเกียร์ไหนกัน เกียร์สองครับ
อยู่ประมาณ1,500เร่งเครื่อง
ครับไปได้
ไปได้สบายเหลือๆเลย
ครับ ตัวนี้ขนาดอันนี้คือผมขายเสียไปเด้ติดบูทได้ครับก็นี่ก็นี่คือขายเกือบสุดแล้ว
โอ้
ติดบูทครับก็นี่ก็ได้
เอาไว้ตั้งเนี่ยแหละครับผมว่า
<laughs> คายกว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้นี่คือผมคายเพื่อคายเสียเพื่อให้พี่ไปปั่นแม่นครับ
เพื่อพัน อ๋อครับผม
ถ้าเขาอยากไถแบบ รอบ สองไฮสามไฮเบาๆเลยนี่ไปแบบคันเร่งเบาวิวตั้งขึ้นคือผมว่า
อ๋อครับ
ครับ เพราะว่าหันเขาสิไปตั้งไว้สุดเลยพี่เอารถไปปั่นเดี๋ยวมันจะฮ้อน ครับผมมันปรับได้จูนได้ครับบ่ใช่ปัญหาดอกแนวพวกนั้น
อืมครับ รู้สึกว่ารถมันเบากว่าเก่าเลย
ที่ให้มัน แม่นบ่
แม่น
รถแน่นอนล่ะครับ
มันตีถ้าเราเกียร์หนึ่งนี่มันก็อยู่ประมาณ1,800 1,900อย่างเงี้ย
แต่ว่ามันยังหนักช่วงนั้นแม้ว่า
ครับ
คันเร่งที่เป็นทื่อๆหนักๆแต่ตอนนี้คือมันต่ำลงมาก็เบา
ตอนนี้รถขึ้นไปอ่ะ
แม่นครับที่
เวลาไถเขาปรับลงสิคือไง
เวลาปั่น
เวลาไถ
เวลาไถเขาให้มันติดบูทไว้ก็นี่ก็ได้ว่าปรับให้ เกี่ยวมันหุบเขาว่าไง
โอ้หมุนเขา
แต่ว่าถ้ามันไถได้เบาอยู่บ่ปรับก็ได้ คือเขาถือใจแล้วบ่ปรับก็ได้ เพราะว่าแม่นบ่มีเสียงปู รถมันก็มีกำลังกว่าเก่าอยู่แล้วครับทีนี้เนี่ย ลองเบิ่งครับ เอาให้คักใจเลยถามผมอยู่
คือแค่ดีพอดีแล้วผมว่า
<laughs>
เดี๋ยวกูมันก็มีอยู่แต่คือว่ามันเหลือแล้วนะ
แม่นครับ อัดคันมีว่างอัด ผมอยากให้อัด ผมจะได้เบิ่งความร้อน
อืม
แต่มันก็ แก้ได้ครับแนวนั้นไม่ใช่ปัญหา โอเคครับลองเบิ่งเลยครับ